สวัสดีจ้า ทำงานคือเก่าเหรอมื้อนี้ มื้อนี้หมอกหนาบักคัก เก้าโมงนี่ก็ร้อนคักแล้วเดะคันหมอกหนาแบบนี้ มื้อนี้เกลี่ยดินคือเก่าจ้า พู้น พ่อบ้านอยู่พู้น สูบยาอยู่ แล้วไปลูกพี่
พี่พร้อมแล้ว พี่เมื่อย ปวดแขน
ลูกพี่เมื่อย เมื่อยจากไอ้ปั้นดิน ไปลูกพี่ไปเกลี่ยดินต่อเลยครับ อันนี้เซาะ เซาะขอบ นี่ เห็นมันเป็น <laughs> เห็นมันเป็นไอ้ ขอของสันเซาะขึ้นน้อยๆบัดนี้ บัดนี้ บัดนี้ อัน ก็สิเกลี่ยเอาเจ้าของ จับ บัดนี้ก็สิเกลี่ย
อืมยัง
เอาลงมาอีก เออ ก็สิเกลี่ยให้มัน ให้มันอยู่จั่งซี้ เซาะออก ผู้หนึ่งเกลี่ยข้างพู้น ผู้หนึ่งเซาะลงข้างนี้จั่งซี้ อืม อันนี้เรา อั่น เกลี่ยหน้าดินเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็สิต่อสายยางตรงกลางนี่ เฮ็ดไป
อ๋อ
ค่อยค่อยเฮ็ดไป เฮ็ดไวหลาย คันเฮ็ด คันเฮ็ดหลายงานสิเพิ่ม
ปวดขี้ตอนเนี้ย
เฮ็ดช้างาน เฮ็ด เฮ็ดไวงานเพิ่ม ลงงานปุ๊บปวดปั๊บตั่ว ผู้ลางคน
ปวดให้แนวชั่วโมงกว่าแล้ว มันได้ขี่ขี่ก็ออกสองมือวานนี่
เหลือเฮ้าเดียวแล้วเฮ็ด
เมื่อวานก่อนกับเมื่อวานนี่
เฮ็ดสองคน เฮ็ดสองคนเหลือเฮ้าเดียวแล้ว พู้นน่ะเฮ้าเบี้ยทางล่างเขียวเขียว นี่ค่ะ เฮ็ดละเฮ็ดยากพี่น้อง ว่าเฮ้าดินนี่ ยามเก็บจั่งซี้ก็นั่งรถเก็บข้างล่าง ลำบากบ่คือจั่งเฮ้าไฮเทค เฮ็ดยุ่งยาก เฮ้านั่นดิน อือ ยุ่งยากคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮ้าเบี้ย อันนี้เป็นเบี้ย อั่น เป็นเบี้ยครอบ เป็นเบี้ย อั่น ครอบเขาเอิ้น ปลูกใส่ถาด นี่ นี่เป็นเบี้ยครอบมานี่ นี่ซังโต บ้านเขาเอิ้นซังโตเป็นเบาๆคือกาบมะพร้าวนี่แหละพี่น้อง ปลูกก็ปลูกง่าย อืม บรรยากาศ เขาเกาเขาอันเกาหลีก็ออกฮวงแล้วเด้ พาไปเบิ่งบรรยากาศหมอกหนาหนาบ่แม่นหนาวเด้ หมอกร้อนนี่เก้าโมงสายๆนี่ร้อนแรงแล้ว เนี่ยบรรยากาศ อันนี้เฮาหนึ่งเฮานี่เฮ็ดเสร็จไปแล้ว อันนี้ใส่เสื้อพัดลมเนี่ยสิได้ยินเสียงพัดลมอยู่ดอก เสื้อพัดลมมันเลยเป็นพองๆ มันร้อนแรง พู้น หัวหน้าเฮ็ดไปแล้ว อ่าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย